กับช่องสดศรี ใจสมุทรค่ะ วันนี้จะมาอัปเดต น้องถุงเงินถุงทองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้แน่ชัดแล้วว่า น้องโดนอะไรวันก่อน ใบแล้วก็หัวน้องถึงได้เน่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะคะ ลักษณะใบของน้องเนี่ย สักครู่นะคะ ถ้าใครได้ติดตามนะคะ จะรู้ว่าใบของต้นถุงเงินถุงทองต้นเนี้ย มันจะมีใยขาวๆอยู่ตรงใบนะคะ แล้วก็ใบแห้ง เหี่ยวเหี่ยว แล้วก็ซีด มี แล้วก็มีใยแมงมุมเล็กๆเกาะอยู่บนใบนะคะ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นแค่มด มาทำรังที่รากเขานะคะ ที่โคนต้น ที่ไหนได้ก็คือพวกไรแดงอะค่ะ ไรแดงตัวนี้นะคะ เขาว่ามันจะมากับลม เกิดจะมาตอนที่อากาศร้อน ก็อาจจะใช่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนไม่ตกแล้วก็มันแล้งด้วย แล้งไปหลายวัน แล้วก็ไม่เคยสังเกต แต่เคยเห็น เคยเอาน้ำฉีดไล่ น้ำเปล่านะคะ ตอนนั้นฉีดไล่ สวัสดีค่ะ มาพูดกันต่อนะคะ กับการกำจัดไรแดงนะคะ การกำจัดไรแดงเนี่ย ก็ดูในช่องแต่ละช่อง ช่องที่เลี้ยงบอนสีหรือพวกไม้ด่างนะคะ เขาก็จะใช้หลักๆก็คือน้ำ แต่แค่น้ำไล่ใส่ เอ่อ ใส่ขวดฟอกกี้นะคะ พ่นฉีด เขาก็แค่ลงมา แล้วก็ไปแอบตามพื้น ตามดินที่เราปลูกอะค่ะ แล้วพอน้ำแห้ง ต้นแห้ง เขาก็จะขึ้นไปใหม่ ไปดูดกินน้ำเลี้ยงของเรานะคะ ต้นไม้ของเรา แล้วก็พยายามดูอีกหลายๆคลิปนะคะ แต่ที่ตัวเองเคยใช้เนี่ย คือน้ำแล้วก็ผสมผงซักฟอกค่ะ เจือจางนะคะ ผงซักฟอกนิดเดียว แล้วก็เติมน้ำส้มสายชูไปนิดนึงค่ะ ไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสจะทำคลิปให้ดู แล้วก็ใส่ฟอกกี้ไปพ่นฉีดบริเวณ ใต้ใบ ด้านบนของใบนะคะ ก้าน บริเวณโคนค่ะ ตรงไหนที่เราเห็นมีตัวไรแดงเล็กๆนะคะ ฉีดพ่นไปเลยค่ะ แล้วก็บนดิน บนดินปลูกรอบๆกระถางนะคะ แล้วก็ที่วันนี้ที่ลองทำดู เราใช้ยาสีฟันค่ะ ยาสีฟันสูตร สมุนไพร และก็ผสมเกลือนะคะ แต่รอบนี้เราไม่ได้เติมน้ำส้มสายชูเข้าไปค่ะ เราเติมน้ำยาล้างจานไป หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ แล้วก็ผสมน้ำ เขย่าเขย่าให้น้ำยาสีฟันละลายค่ะ แล้วก็ฉีดพ่น ฉีดทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ แล้วก็เอาน้ำสะอาดใส่ฟอกกี้อีกตัวหนึ่ง อีกขวดหนึ่งแล้วก็ฉีดล้างใบเขาค่ะ ป้องกันนะคะ เผื่อเอาไว้ แต่บอนสีพวกนี้ไม่ค่อยตายนะคะ แต่วันก่อนเนี่ย ตอนที่ใช้น้ำแล้วก็ผงซักฟอกนะคะ ไปใช้กับว่านกวักมหาพรหมค่ะ หลอดที่แทงมาใหม่ของเขานะคะ มันโดนน้ำกับผงซักฟอกค่ะ ใบมันเหลืองไปเลยนะคะ พอมันกางใบออกมาเนี่ย ขอบใบสองข้างของน้องเนี่ยจะเหลืองไหม้เป็นรอย แต่ที่ใช้กับ บอนสีทุกต้นที่ปลูกนะคะ ที่สังเกตว่ามันจะมีไรแดงเล็กๆนะคะ น้องไม่เป็นอะไรเลยค่ะ โดนทั้งหลอดใหม่ต้นอ่อน กางใบขึ้นมาปกตินะคะ แล้วก็ไรแดงก็หายด้วย แต่รอบนี้เราลองเพิ่มก็คือยาสีฟัน ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เป็นพวกสมุนไพรที่ผสมเกลือ แล้วก็น้ำยาล้างจาน สองถึงสาม หยด ผสมน้ำ เขย่าให้เขาละลายนะคะ แล้วก็ฉีดฉีดฉีดพ่น ฉีดใต้ใบก้านบนใบ ฉีดตรงที่มีตัวไรแดงนะคะ แล้วก็ฉีดบริเวณโคนโคนต้น แล้วก็ดิน ดินที่ปลูก น้ำยาล้างจานเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ไปช่วยเกาะ ให้ตัวไรแดงเนี่ยขยับไม่ได้ค่ะ หายใจไม่ออก แล้วก็ตายไปนะคะ ผงซักฟอกน้ำยาล้างจานเนี่ย คุณสมบัติเขาจะเหมือนกันค่ะ